ฮัลโหลก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJibgamer นะครับและวันนี้เรามาเจอกันในเกมที่ชื่อว่า Incredibox นั่นเองครับและตอนนี้ฮะมาเลยครับเดือดสุดๆครับการปะทะกันครั้งนี้ของเหล่า Sprunki นะครับ แต่คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับก็คือ Wenda นั่นเองนะ และเราก็จะไปดูเรื่องราวของ Wenda กันสักนิดนึงครับว่าทำไม Wenda ถึงมายืนอยู่ตรงนี้นะ โอเคครับ Wenda ก็เป็นแมวสีขาวที่มีขนอยู่สองเส้นนะตรงกระจุกแก้มนะครับแล้วก็มีหูยาวๆนะแล้วก็เป็นแมวที่ไม่มีพิษมีภัยนะครับแต่ว่าในร่าง horror ของน้องเนี่ยค่อนข้างจะดูเหมือนฆาตกรโรคจิตนะสังเกตดูจากลูกตานะครับที่ดูเบิกโพลงขึ้นมานะและก็คราบเลือดที่ติดตามหน้าและตัวของน้องครับ โดยในตัวเกมของ Sprunki เองเนี่ยในทฤษฎีที่เขาทิ้งไว้ในแกลเลอรี่นะครับก็ได้บอกว่า Sprunki Theory นะครับเอ่อ confirm แล้วนะว่า Grey กับ White เนี่ยไม่ค่อยจะถูกกันเท่าไหร่นะครับและยังมีเรื่องกล่าวอ้างถึงตัวของ Wenda อีกนะว่าตัวของ Wenda เนี่ยไปกัดบราวน์นะครับในร่าง horror นะน้องๆอาจจะเคยเห็นนะครับที่หัวแหว่งไปนั่นเองนะนั่นก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือแล้วเพราะในทฤษฎีก็ได้บอกไว้แล้วนะครับว่า White เนี่ย didn't bite Brown นะครับ White ไม่ได้กัด Brown นะ He already like that when I got there นะครับฉันมาถึงที่นี่หัวมันก็แหว่งไปแล้วนะเออแต่ฉัน confirm ได้ว่ามีบางคนทำเขานะครับ และคนที่ทำก็ไม่ใช่ใครอื่นครับนั่นก็คือซิมมอนนะหรือตัวสีเหลืองๆนะครับ yellow นั่นเองนะตัวของซิมมอนเองเนี่ยในร่าง horror นะครับถ้าน้องๆเห็นนะเขี้ยวมันนะครับฟันมันนะครับที่มันเรียงรายขนาดนั้นนะก็ล่อหัวนะครับของบราวน์ไปจนแหว่งนะครับย้อนกลับมาถึง Wenda นิดนึงครับส่วนตัวของ Wenda เนี่ยท่านผู้สร้างนะครับเมียวโกะเองเนี่ยก็ได้แจ้งไว้นะครับบอกว่าเอ่อ Wenda เนี่ยก็คือหนึ่งในคนที่ฆ่า character นะครับฆ่า character อื่นๆนะแต่ว่าไม่ใช่แค่เธอคนเดียวนะครับที่ฆ่านะมันยังมีคนร่วมอีกหลายคนนั่นเองครับและอาวุธของเธอที่ใช้ Wenda นะครับจะถนัดในการใช้มีดเป็นอย่างยิ่งครับดูครับการใช้มีดของเธอนี่โคตรเซียนเลยนะและหน้าของเธอครับมันทำให้นึกถึงฆาตกรโรคจิตนะ โอเคแล้วมันเกี่ยวยังไงวะอ้าวก็ที่ทุกคนมายืนอยู่ตรงนี้ครับการปะทะกันของทั้งสองคนนี้นะ Wenda จะถูกปราบวันนี้หรือเปล่าครับน้องๆเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงครับไปลุ้นกันครับใน mod นี้ครับ Friday Night Sprunki Mod นั่นเองนะครับผม ลองไปดูกันสิครับว่าวันนี้เราจะปราบฆาตกรโรคจิตได้สำเร็จหรือเปล่า Wenda วันนี้แหละฉันจะปราบเธอให้ได้ ฉันจะไม่ให้เธอฆ่าใครไปมากกว่านี้อีกแล้ว Wenda เธอกลับมาเป็นแมวขาวที่น่ารักเหมือนเดิมด้วยนะ Wenda ฉันไม่อยากให้เธอทำร้ายใครอีกแล้ว โอเคครับน้อง มาช่วยเป็นกำลังใจนะให้พี่จิ๊บนะครับ สามารถช่วย Wenda ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูกันท้ายคลิปครับผม ไปดูกันเลยครับ โอเคครับก่อนอื่นนะครับ เกมนี้ก็คือ Friday Night Funkin' นะ mod นี่ก็คือ Sprunkin เนี่ย Sprunkin นะ เอาละและฉันจะมาปราบเธอ Wenda จะปราบได้หรือเปล่านี่อีกเรื่องนะ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ขอไปดูตรงเครดิตนิดนึงนะ ให้เครดิตเขานิดนึงนะครับ คนที่ทำนะครับ ก็คือคุณ River นะครับ เป็น Composer Artist และก็ Programming ด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นชื่อพักพังเกตใช่ไหม เป็น Composer นะคนแต่งนะครับอืมแล้ว Never play this game with me นะครับ อย่ามาเล่นกับฉันนะ แล้วก็อีกคนหนึ่ง Speed นะครับ ก็เป็น Composer นะคนแต่งเพลงนะครับ อย่างหล่อเลยนะคนนี้นะโอ้ย <laughs> โอเค แล้วก็ this is what เอ่อ อันนี้ข่าวข่าวอ่านว่าอะไรวะข่าวว่า <laughs> ข่าวนะอันนี้ก็เป็น charting เนี่ยคนทำชาร์ตต่างๆนะ แล้วก็อิชิลูฟเออนะครับอิชิลูฟหรือเปล่าวะ เป็นรูปหมาเนี่ยครับ เออ เป็น programming นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ทำเกมนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นจริงๆกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับ ไปลุยกันเลย Sprunkin ครับ โอเค โอเค ข้างบนเป็นเกจเลือดนะ อ่ะ Wenda เจอกันหน่อยสิ เพลงก็เป็นจังหวะแบบสบายๆนะ เพลงแรกก็อย่างนี้แหละปกติเนาะ มา โอเค ไม่ได้เร็วมาก ชึบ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 ได้อยู่ครับได้อยู่ เพลงเพราะดีนะน้องๆอืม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 เริ่มรัว โอเคฮึบฮึบยังไม่พลาด โอเคปึ๊บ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 อืมสบายสบายครับเพลงมันช้านะ อ้าวเฮ้ยดับเลยวะ เฮ้ยเปลี่ยนฉากนี่มัน horror นี่วะ เอาแล้ววะ ไม่มีทางที่จะหลบพวกแกไม่ปลอดภัยหนีไปซะ และเอาละฮะโอ้โห Wenda เปลี่ยนร่างไปเป็นปีศาจร้าย โอเคก็ยังไม่เร็วมากนะ สบายสบายฮะ ป๊าบป๊าบป๊าบเฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะ เริ่ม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  โอเค Wenda น้อง กลับมาเป็นคนเดิมได้ไหมลูกอืม ตึ๊บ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  เฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น Wenda เต็มไปด้วยเลือดโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาอย่างเร็ว ปึ๊บปึ๊บ ชึบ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  เฮ้ยเปลี่ยนอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย โอ้โห Wenda มันคลั่งแล้วน้องๆชิบหายละอืม อืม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 เฮ้ยเริ่มรัวว่ะ อือหือ จะกินหัวฉันไหมเนี่ย ตายเลยฮะ และคนที่อยู่ตรงกลางครับโอ้โห หลอนมาก กรรมการอยู่ตรงกลาง ทำหน้าตาหลอนอยู่ ไม่ให้ฉันหายใจเลยใช่ไหมอืออือ โอเคมันไม่รัวมากนะพอได้อยู่ ปึ๊บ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  โย่เฮ้ย อืมยังไม่จบ Wenda เธอกลับมาเป็นอย่างเดิมได้ไหม ขอร้อง กลับมาที่ อ่ะ จบเลยใช่ไหมเนี่ย สุดท้ายครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างเกลกับ Wenda นะครับ พี่ชิปก็ไม่สามารถที่จะช่วย Wenda ได้นะครับ เพราะว่า Wenda เนี่ยกลายเป็นบ้าสติหลุดไปแล้วนะจากร่างธรรมดานะครับ ก็กลายเป็นร่าง horror อย่างที่น้องๆเห็นครับ แต่ก็ยังมีข่าวดีส่งท้ายนะครับ หลังจากที่ทั้งสองได้คุยปรับความเข้าใจกันแล้วนะครับ Wenda และเกลก็ได้ไปท่องเที่ยวนะครับ ไปปิกนิกร่วมกันนะครับ หลังจากที่เกลียดกันแทบตายครับสุดท้ายเกลและ Wenda นะ ก็ได้กลับมารักกันนะครับ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับน้องๆ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PJIB GAmer ไว้นะครับ ยังมีซีรีส์เกี่ยวกับ Sprunki และเกมอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ